การสั่นสะเทือน ของสรรพสิ่งในจักรวาล ทำให้เกิดชีวิต หมู่ดาว ที่ส่งแสง ระยิบระยับ เปล่งรัศมีกระจายทั่วทั้งจักรวาล การเดินทางของ ชีวิต และจิตวิญญาณคือการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ มนุษยชาติ หรือการเดินทาง ที่ล้ำลึกที่สุดของจักรวาล เราทุกคนต่างผ่านช่วงเวลาสำคัญแห่งการใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้ เพื่อที่จะสัมผัสกับคุณค่า ความหมายของความเป็นมนุษย์เพื่อที่จะบรรลุถึง ประสบการณ์อัน ล้ำเลิศเพื่อจะใช้ชีวิตอย่างงดงามที่สุดบนโลกใบนี้ และนี่คือภารกิจ ที่สำคัญที่สุดของพวกเราทุกคน ที่จะได้สัมผัส กับจิตวิญญาณ ที่แท้จริงของเรา มันคือการเดินทาง ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ ชีวิตผ่านดาวเคราะห์โลกดวงนี้ และจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่มนุษยชาติทั้งมวล จะได้เลือกหรือลิขิตชีวิตที่เขาปรารถนา มันคือช่วงเวลาสำคัญที่เราจะต้องยืนหยัด หรือประกาศเจตจำนงอันแน่วแน่ ที่จะมีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้อย่างมีความหมายอย่างกล้าหาญและอย่าง สง่างาม พวกเราที่รักทุกคน นี่คือช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของมนุษยชาติ ช่วงเวลา ที่พวกเราทุกคน จะได้รับรู้ถึงภารกิจ และเจตจำนงอันแน่วแน่ที่เราจะได้มีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ ไม่ได้มีชีวิตเพียงแค่มีลมหายใจ ไม่ได้มีชีวิตเพียงแค่ดิ้นรนขนขวายเพื่อเอาชีวิตรอดไปวันๆแต่คือการมีชีวิตเพื่อเอาชนะโชคชะตาเพื่อจะไม่เพลี่ยงพล้ำ ความทุกข์หรือไม่ตกอยู่ ภายใต้การถูกครอบงำของความคิด เรากำลัง เรียนรู้ประสบการณ์ ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ ที่ เรียกตัวเองว่า Super Tuning ระบบปฏิบัติการพิเศษนี้กำลังเชื่อมโยง กระแสจิตของพวกเรา เพื่อให้เราสัมผัสกับ พลังอำนาจอันเร้นลับของจักรวาล เพื่อเราได้รับรู้ถึงความรู้สึก ที่ทรงพลังที่สุด จะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า และมีความหมายที่สุดบนโลกใบนี้ นี่คือประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุด ของการเกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ ถึงเวล แล้ว ที่พวกเรา จะได้ถามตัวเองว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างไรบนโลกใบนี้ ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องเตรียมตัว ที่จะเดินทางกลับบ้าน ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดกับเวลาที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ และนี่คือภารกิจสุดท้าย ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป มันคือการใช้ชีวิต ด้วยความรัก ด้วยความดีงาม ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ที่เราจะใช้ชีวิตอย่างงดงามบนโลกใบนี้ มันคือภารกิจของมนุษยชาติทั้งมวล ของพวกเราทุกคน ที่จะ สัมผัส กับประสบการณ์ ที่สุดยอดที่สุดนี้ด้วยตัวเราเอง การเดินทาง ยังไม่สิ้นสุดลง และเรากำลัง เตรียมตัว ที่จะ ทำภารกิจ ที่มีความหมายที่สุด บนโลกใบนี้พร้อมๆกัน มันคือช่วงเวลา ของการสัมผัสกับจิตสำนึก ที่ยิ่งใหญ่สัมผัสกับความเป็นมนุษย์ที่ล้ำเลิศที่สุด ที่เรากำลังสัมผัสกับจิตวิญญาณของตัวเรานั่นเอง นี่คือภารกิจ ของพวกเราทุกคน ที่จะใช้ชีวิต อย่างงดงามที่สุดบนโลกใบนี้ตลอดกาล